มือถือ 5G รุ่นเริ่มต้นที่ครบและจบได้ในงบประมาณ 7,000 นะครับ นี่คือ Samsung Galaxy A17 5G ครั้งนี้นอกจากมาพร้อมกับ One UI 7 Android 15 ลื่นไหลใช้งานคล่องนะครับ อัดแรม 8 มาตั้งแต่เริ่มต้นเลย งานนี้ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆครับ เพราะว่า Samsung อัปเดตให้ถึง 6 ปี ส่วนใครอยากประหยัดงบใช้ 4G ก็พอนะครับ Samsung Galaxy A07 LTE ครับ One UI 7 Android 15 เหมือนกัน ตัวนี้จ่ายแค่ 3,000 สบายดีนะครับพัดรอยแซนครับ เห็นเปิดราคามาแบบนี้ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะพร้อมกดตะกร้านะครับ หยิบเอา A07 ไปเลยคนนี้เป็น Samsung ตัวคุ้มนะครับ 2,999 บาท แต่ยังไงเดี๋ยวขอเริ่มกับตัวของ Samsung Galaxy A17 5G กันก่อนนะครับ เพราะนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับ Samsung เลือกเอาจอ Super AMOLED ครับ Full HD Plus คมๆ มาให้ใช้งานกัน บนขนาดจอ 6.7 นิ้วใหญ่เต็มตานะครับ ความสว่างสูงสุด 800 นิต และก็มี refresh rate ที่ลื่นไหลแบบนี้ 90 Hz ได้ชิป Exynos 1330 นะครับ แล้วก็ตัวเริ่มต้นเนี่ยใส่อะไรมา 8 GB เลย เพื่อจะได้เปิดแอปเปิดเกมได้เยอะขึ้น มีความจุให้เลือกทั้ง 128 แล้วก็ 256 นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์โดยรองรับการชาร์จไวที่ 25 วัตต์ เหมือนกับตัวท็อป นอกจากนั้นครับ ตัวกล้องหลังอัปเกรดสเปคขึ้นมาเป็น 50 ล้านพิกเซล มีกันสั่น OIS ให้ และมีกล้อง Ultra Wide 5 ล้านพิกเซลให้ใช้งาน พร้อมกับกล้อง macro 2 ล้านนะครับ ส่วนกล้องเซลฟี่ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล แถมยังทนทานนะครับ ทนน้ำ ทนฝน ทนฝุ่น IP54 ครับ ดีไซน์ของ Samsung Galaxy A17 5G นะครับ ต้องบอกว่ามีการปรับลุคให้ดูสวยงามดูหรูหราขึ้นนะครับ มีความเรียบง่าย แต่ก็แฝงไว้ด้วยการออกแบบลวดลายของฝาหลังที่ผมว่าเฮ้ยมันดูสวยดูดีมากๆ ถ้าเกิดเทียบกับรุ่นก่อนนะครับ แถมการออกแบบในส่วนของปุ่มด้านข้าง ก็จะมีการใช้ตัวของ island นะครับ ให้ตัวปุ่มมันดูลอยสูงขึ้นมา โดยจะมีการซ่อนปุ่มไว้เล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้ไปกดโดนง่ายๆ เหมือนกับบางทีเราจับเครื่องขึ้นมาแล้วไปกดโดนปุ่มโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยมีความบางกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ ตอนนั้น Galaxy A16 มันประมาณ 7.9 นะครับ รอบนี้เหลือแค่ 7.5 มิลลิเมตรเท่านั้น น้ำหนักก็เบาลงครับ เหลือแค่ 192 กรัม และในส่วนของโมดูลกล้องครับ ก็ slim มากๆด้วยครับ ยื่นจากตัวเครื่องนิดเดียวเท่านั้นเอง โดยตัววัสดุนะครับ เป็นโครงสร้างโพลิเมอร์เสริมใยแก้วนะครับ เน้นความแข็งแรงทนทาน แต่มาพร้อมกับน้ำหนักที่เบา อย่างที่บอกครับว่าสเปคเนี่ยมาพร้อมกับ One UI 7 Android 15 นะครับ แถมยังใส่แรมมาถึง 8 GB เพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้งาน Multitasking เปิดแอปพร้อมกัน 2 หน้าจอ หรือเปิดใช้งานเป็น Pop-up View ครับ อันนี้ก็รองรับแล้วก็ทำงานได้ลื่นมากๆ จะเห็นว่าลำโพงมันมีแค่ตัวเดียวนะครับ ระดับความดังมิติเสียงก็ถือว่าพอได้ แต่ถ้าเกิดเป็นการถือเล่นเกมหรือว่าถือดูพวกสตรีมมิ่งนะครับต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตำแหน่งลำโพงเนี่ยมันจะอยู่บริเวณด้านท้ายของตัวเครื่องครับถ้าเกิดเอามือหรือเอานิ้วไปบังเนี่ยอาจทำให้เสียงมันเบาลงหรือว่าเสียงหายไปส่วนตัวชิป Exynos 1330 เนี่ยมันแรงพอหรือว่าดีพอสำหรับเล่นเกมไหมนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันอย่าง ROV นะครับเปิดกราฟิกสูงได้เปิด 60 เฟรมได้เล่นได้ลื่นๆเหมือนกันนะครับส่วน PUBG นะครับในโหมดภาพ HD หรือแม้แต่โหมดภาพลื่นไหลนะครับก็จะมีค่า frame rate ประมาณ 30 เท่านั้น โดยอาจจะมีช่วงที่มีการสะดุดอยู่บ้าง อย่างเช่นช่วงที่โหลดตอนโดดร่ม หรือว่าช่วงที่มีการเข้าไปในตึกที่ต้องมีการโหลดตึกในครั้งแรกๆ ส่วนเกมรถแข่งอย่าง Racing Master นะครับสามารถปรับกราฟิก Standard เล่นที่ประมาณ 30 เฟรมได้ แต่ถ้าเกิดจะเลือกควบคุมด้วยตัว gyroscope เนี่ยนี่คือแอบตอบสนองช้าไปหน่อยทำให้ขับขี่ด้วยปุ่มบนหน้าจอจะดีกว่าหลายๆคนเลือกมือถือเป็นรุ่น 5G นะครับ เพราะว่าอยากจะใช้ความสามารถของ 5G ทั้งของการดาวน์โหลด รวมถึงการไลฟ์นะครับ อันนี้จากที่เราไป test มาสำหรับการใช้งานตัวโมเด็ม 5G ของเจ้า A17 นะครับ ถือว่าความเร็วในการดาวน์โหลดทำได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ค่าเฉลี่ยประมาณ 250-300 เมกะบิต ส่วนใครกะจะซื้อไปไลฟ์สดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Facebook IG หรือว่า TikTok นะครับ ในฝั่งอัปโหลดครับก็ถือว่าได้ภาพที่ออกมาคมชัดและก็ลื่นไหลอยู่ ยิ่งใครมีพวกอุปกรณ์อย่างเช่นพวก ไมค์ Wireless นะครับที่เป็น USB-C อันนี้ก็สะดวกมาก เสียบปุ๊บนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้โหมดวิดีโอหรือเป็นการไลฟ์นะครับตัวระบบของกล้องนะครับและ One UI ของ Samsung เนี่ยก็จะมีการสลับไปใช้เป็นอุปกรณ์ไมค์ Wireless ที่เราต่อพ่วงเข้าไปทันที ส่วนแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้มาพร้อมกับความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่งก็ถือเป็นความจุมาตรฐานของสมาร์ทโฟนตอนนี้นะครับใช้งานทั้งวันได้สบายๆแหละ 1 วันอยู่ได้แน่ๆ จากแบต 100% ครับดู YouTube ความละเอียด Full HD ผ่าน Wi-Fi ไปชั่วโมง แบตเตอรี่หายไป 8% นะครับ เสร็จแล้วก็มาถ่ายพวกโซเชียลมีเดีย TikTok IG ต่อประมาณ 1 ชั่วโมง แบตลดไปอีก 7% ลองสลับมาไลฟ์ผ่าน Facebook นะครับด้วย Wi-Fi 1 ชั่วโมง แบตเตอรี่หายไป 15% พอลองสลับมาใช้สัญญาณ 5G ในการไลฟ์แทนครับ ชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันเนี่ยแบตเตอรี่หายไป 17% แล้วก็มา test นำทางด้วย GPS เลยนะครับ 1 ชั่วโมง เปิดความสว่างหน้าจอเต็มร้อยผ่าน 5G นะครับแบตเตอรี่หายไป 14% เรียกว่าตัวเครื่องครับสามารถจัดการเรื่องของพลังงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนการชาร์จนะครับอย่างที่บอกว่ารองรับสูงสุด 25 วัตต์ ครั้งนี้ Samsung แถมอะแดปเตอร์มาให้ในกล่องของ A17 5G ด้วย จากการใช้งานมาต่อที่เรื่องของกล้องนะครับ เซ็นเซอร์หลัก 50 ล้าน ultra wide 5 ล้าน แล้วก็ตัว macro 2 ล้านนะครับ ซึ่งตัวกล้องหลักก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของสมาร์ทโฟนในช่วงราคานี้นะครับ ทั้งเรื่องของสีสันรายละเอียดนะครับ แล้วก็สีสันในโหมด HDR ถือว่าน่าพอใจในสภาพแสงกลางวัน หรือว่าแสงที่มีพอเพียง ถ่าย landscape ถ่ายภาพไปเที่ยวกันนะครับ ถ่ายภาพอาหารในร้านนี่สบาย แต่ถ้าเกิดแสงน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเห็นพวก noise ต่างๆ แล้วนะครับ ตัวซอฟต์แวร์พอช่วยได้บ้าง แต่ว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยอาจจะรับแสงไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะถ่ายเวลาแสงน้อยหรือเวลากลางคืนครับ สลับไปใช้ Night Mode เลยดีกว่า อันนี้พอช่วยเรื่องการเก็บแสงให้ภาพดูสว่าง แล้วก็จัดการ noise ได้ดีขึ้น ส่วนตัวกล้อง Ultra Wide นะครับ อันนี้ต้องขอแสงเลยแหละ ต้องเวลากลางวันเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นในร้านอาหารหรือว่าแสงน้อยเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีพวก noise มีวุ้นในภาพ มีโหมด Portrait ให้ใช้งานครับกับการถ่ายภาพบุคคล เลือกปรับเลเวลการละลายฉากหลังได้ ตัวกล้องหน้าเองก็สามารถใช้โหมด Beauty ทำหน้าเนียนได้ ส่วนตัววิดีโอครับ อันนี้รองรับความละเอียดสูงสุดเป็น Full HD 30 เฟรมครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ส่วนที่เป็นจุดแข็งของ Samsung ก็คือตอนนี้เนี่ยแม้จะเป็น Galaxy A ก็ยังรองรับนะครับเรื่องของการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์และความปลอดภัยนะครับให้ถึง 6 เวอร์ชันแล้วก็ 6 ปี แล้วก็มีการพัฒนาฟีเจอร์อย่าง Auto Blocker นะครับที่ช่วยป้องกันเราจากมิจฉาชีพไม่ว่าจะเป็นการบล็อกเบอร์สแปมต่างๆ หรือพวกข้อความเนี่ยถ้ามีลิงก์แนบมาก็จะบล็อกไม่ให้กดหรือว่าไปต่อ เพื่อเราจะได้ไม่ไปเผลอกรอกข้อมูลตามลิงก์ปลอมที่มิจฉาชีพเขาสร้างขึ้นมา รวมถึงการไปโหลดพวก APK จากแหล่งอื่นนะครับ อันนี้คือ Auto Blocker ป้องกันไว้ให้หมด โดยจะมีการเปิดตัว Auto Blocker ให้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดเครื่องหรือว่า Setup แต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจว่าเปิดไว้หรือยังสามารถเช็คได้ ไปที่การตั้งค่า ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว ลองไปดูที่ตัวบล็อกอัตโนมัติครับว่าเปิดอยู่หรือเปล่าสำหรับการบล็อกเบอร์มิจฉาชีพนะครับ อันนี้ต้องไปเปิดใช้งานก่อนถึงจะบล็อกได้ โดยให้เราเข้าไปที่แอปโทรศัพท์นะครับ กดปุ่ม 3 จุดที่มุมขวาบน ไปที่การตั้งค่า เลือก ID ผู้โทรและป้องกันสแปม จากนั้นก็กดเปิดครับ พอเปิดแล้วเนี่ยสามารถจะบล็อกเบอร์โทรจากพวกเบอร์สแปมและมิจฉาชีพได้ โดยจะมีให้เลือก 2 ระดับก็คือบล็อกทั้งหมดทุกเบอร์ที่เราไม่รู้จักเลย หรือจะเลือกบล็อกแค่เบอร์ที่มีความเสี่ยงสูงที่เคยมีการรายงานเอาไว้แล้ว และแม้จะเป็น Galaxy A ตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ก็มีฟีเจอร์ AI ให้ใช้งานนะครับ เราสามารถเข้าถึงตัวของ Gemini Live ได้นะครับ กดปุ่ม power ค้างไว้แป๊บเดียว หรือจะเปิด Live นะครับ เพื่อจะได้เปิดกล้องแล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆ รอบตัวเราไปกับ Gemini ได้เลย เช่นเดียวกับ Circle to Search นะครับที่หลายคนคุ้นเคยกัน กด Navigation Bar ด้านล่างแล้วก็วงได้เลยฟ้าบ คราวนี้มาต่อที่ตัวเริ่มต้นราคาดีมากของ Samsung นะครับ Samsung Galaxy A07 LTE อย่างที่บอกครับที่ราคาดีเพราะมันเริ่มต้นแค่ 2,999 บาทเท่านั้น ซึ่งตัวนี้ก็ได้หน้าจอใหญ่เหมือนกัน 6.7 นิ้ว แต่ความละเอียดจะเป็น HD Plus ครับ ส่วน refresh rate ยังได้ 90 Hz อยู่ ในฝั่งชิปเซ็ตอัปเกรดจากตัวเดิมนะครับ Helio G86 มาเป็นชิปท็อปฮิต Helio G99 เป็นชิปที่อยู่กับเรามานานหลายรุ่นนะครับ เรียกว่าการันตีเรื่องของความเข้ากันได้กับแอปพลิเคชัน การเปิดใช้งานแอปต่างๆ ถือว่าทำได้ดีเลย รุ่นนี้ตัวกล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนอีกตัวมันเป็นแค่กล้องเสริม Depth Sensor 2 ล้านนะครับ ไม่สามารถเอาไว้ถ่ายภาพได้ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้นะครับความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แม้ว่าจะเป็นตัวเล็กแล้วก็ราคาแค่ประมาณ 3,000 นะครับ แต่มาพร้อมกับมาตรฐาน IP54 ครับ ทนน้ำทนฝนทนละอองน้ำพวกนี้ได้อยู่ และก็น่าจะเป็นตัวเดียวของ Samsung ในตอนนี้หรือเปล่ากับ A Series ที่ยังมีช่องหูฟัง 3.5 มาให้นะครับลำโพงเดียว แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวที่ 15 วัตต์นะครับ แน่นอนว่ามาพร้อมกับ One UI 7 Android 15 เหมือนกัน ฟีเจอร์ Auto Blocker มีให้ใช้งาน มี AI Gemini ให้ใช้งาน ด้วยราคาตัวเริ่มต้นที่เปิดมา 2,999 บาทนะครับ มันก็เลยได้มาเป็นสเปค RAM 4 หน่วยความจำ 64 ซึ่งตัว RAM 64 GB นะครับ ถ้าเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ย มันจะเหลือประมาณ 30 GB เอาไว้ลงแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นตัวเริ่มต้นเนี่ย น่าจะเหมาะคนที่อาจจะลงพวกแอปโซเชียลบ้างนะครับ ใช้ Line Facebook IG ถ้าจะลงพวกเกมใหญ่ๆเนี่ย พื้นที่ตัวเครื่องคงไม่พอ แล้วจริงตัวชิปเองก็อาจจะไม่ไหวด้วย เพราะฉะนั้นใครซื้อไปเล่นเกมอย่างพวก PUBG ROV อันนี้เล่นได้ครับ แต่เชียร์ให้ไปซื้อเป็นตัว 128 GB ดีกว่า ราคาต่างกันพันเดียวครับ 3,999 ส่วนใครอยากได้ชิปที่แรงขึ้นหน่วยความจำเยอะนะครับ แล้วก็เอาจริงประสบการณ์โดยรวมการใช้งานเนี่ยลื่นไหลเปิดแอปสลับไปมาก็ดีกว่า เช่นเดียวกับการรองรับ 5G ด้วยนะครับ Galaxy A17 5G นะครับ ราคาเริ่มต้น 7,499 ได้ RAM 8 ครับ โดยความจำ 128 เลย หรือใครอยากจะได้ความจุเยอะหน่อยครับ ก็จะมีเวอร์ชัน256 ที่ราคา 8,999 แต่ผมว่าถ้าเกิดอยากเล่นตัว 5G นะ อันเนี้ย 128 ราคา 749 เนี่ยคุ้มมากๆ แล้วก็เห็นว่าทาง Samsung เนี่ยเดี๋ยวจะเอาตัวของ Galaxy A17 เวอร์ชัน LTE นะครับ 4G เข้ามาด้วย ส่วนราคาจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งซึ่งใครที่สนใจนะครับ เห็นว่าตั้งแต่ 25 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็สามารถจะสั่งซื้อสั่งจองเจ้า Galaxy A17 5G กันได้แล้วนะครับ ส่วนรุ่นเล็ก Galaxy A07 LTE น่าจะเริ่มวางขายกันช่วงปลายเดือนครับ ตั้งแต่ 28 สิงหาเป็นต้นไป ในครั้งนี้นะครับ นอกจาก Galaxy A 2 รุ่นจะได้ชาร์จไวขึ้นเป็น 25 วัตต์แล้วนะครับ ยังมีหัวชาร์จมาให้ในกล่องด้วย ลองไปดูครับว่าจะเลือกรุ่นไหนสีไหนกัน ตัวของ Galaxy A17 เนี่ยมันจะมีสีน้ำเงินกับสีดำนะครับ เห็นว่าตัวนี้มีโปรด้วยนะ ถ้าเกิดว่าจองเร็วหน่อย จะมีแถมหูฟัง USB-C เพิ่มให้นะครับ แต่ของมีจำนวนจำกัด ส่วน Galaxy A07 LTE ครับ ตัวนี้จะมีสี Light Violet ครับ ตัวนี้เลย ม่วงเบาๆนะครับ แล้วก็จะมีสีดำให้เลือกด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่อง droidsans ได้นะครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยตรงไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ 2 รุ่นนี้ ก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ ผมพัดกรทีมดรอยแซนครับ ลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ